สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาลงแรงกันครับผมวันนี้ก็เหมือนเคยครับก็วันนี้จะไปเจอกันสนามไหนเดี๋ยวไปดูกันครับก็จะเป็นสนาม Rose Race ครับผมเป็นสนามก็ไม่ค่อยชินครับผมตัวนี้ หัวใจหวานแหววครับสนามรอบ ล้อมรอบด้วยหัวใจ เนี่ยครับก็จะใช้รถ Moonlight Goddess เหมือนเคยครับแต่ก็ปรับแต่งเครื่องขึ้นมานะครับผม รถนี้ก็ให้ใช้กันยาวๆสักเล็กน้อย เนี่ยครับก็เจอรถสวยอีกแล้วครับผม แรงก็ น่าจะอยู่เหนือผมมี พอสมควรเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสนามนี้จะเข้าที่1ไหมที่2หรือที่3มาดูกันครับ ไปเลย ไปครับก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ครับตอนนี้ ปืดไปครับผม โอ้ยมาครับมาไม่ชนครับไป ครับพยายามจะไม่ชนด้านข้างนะครับผมก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งครับเดี๋ยวมาดูกันครับผม ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่4ครับไปครับปืด ความเร็วก็ประมาณ200กว่าๆครับไปแล้วครับปืดไปครับ เห็นที่3อยู่ไกลๆแล้วครับไปครับ โทโบกันตามกันไปครับยังตามกันอยู่ครับ เนี่ยครับมาครับโค้งนี้ไปครับเข้าโค้ง ไปครับตามไป ขึ้นไปแล้วครับ ปาดหน้ากันครับปืดที่3ที่4ยังตามก้นกันอยู่ สู้ที่ครับผมไปครับ ขึ้นกันอยู่3 4ครับผม ต้องดูกันยาวๆครับจะจบลำดับที่ไหร่ ไปปืด ตอนนี้รถ A กับรถ B ครับมาอ้าว A กับ A ครับลืมไปมูนไลท์ก็เป็นรถ A ไปปืด ไป ตอนนี้ขึ้นมาที่3ครับหนีที่4อยู่ ตามก้นอยู่ครับไป ไปโค้งนี้ปืดไปปืด ขึ้นเหินไป เข้าโค้งดีครับมีชัยไปกว่าครึ่ง ดิบปืดไปเริ่ม ตามมาแล้วครับเห็นชื่อลำไรแล้วครับ ดูจากแผนที่ก็ประมาณ1ช่วงคันรถ ไปครับ ดิบปืดโอ้ยกระทบนิดมาแล้วครับสะกิดนิดเดียวไปครับ ตอนนี้อยู่ที่3อยู่ครับต้องทีมที่4ให้ อย่าให้พลาดครับผม ที่2คงไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ ไปปืด เหินไปแล้วครับ ไปจะหมดเวลาแล้ว ทันไหมไปเข้าโค้งดิฟนี้ไป3 2 1ปื้อไปเองไปฟินิชพอดีครับเฉียดฉิวฉิวเฉียดครับ เข้าเป็นที่อันดับ3 2 นาที 2ครับสถิติใหม่ครับ ก็โอเคครับผม ถือว่าพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ โดยรวมก็ยังยืนโพเดียมได้ เก็บแต้มโกยแต้มกันไปครับผม ECU ก็บวก 263 ครับ เก็บแต้มกันไปครับ ส่วนแต้มแรงก็บวก 180 ก็เก็บไปครับผม อันดับ 3 2 นาที 2 ครับผม ดิฟไป 31 ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันจนจบครับผม ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ